ตามได้จากคุณประสิตาช่วยประดิษฐ์ค่ะ
ค่ะด้านหลังของดิฉันนะคะเป็นอุโมงค์กล้วยไม้ขนาดใหญ่ค่ะซึ่งใช้กล้วยไม้ไทยกว่า หนึ่งแสน ช่อนะคะมาจัดแสดงในงานเกษตรสัมพันธ์ปันสุขสู่ชุมชน Special กล้วยไม้บาน and Smart farm ค่ะ at ราชภัฏลำปางนะคะจะสวยงามแค่ไหนตามมาชมด้านในกันเลยค่ะ อุโมงค์กล้วยไม้ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ขณะนี้ได้นำดอกกล้วยไม้สกุลหวายแวนด้าและมอคคาร่าซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่บานนานและทนรวมถึงเป็นพันธุ์ที่เกษตรกรให้ความสนใจปลูกมากที่สุดมาจัดในคอนเซปต์ของถ้ำซึ่งก็จะนำดอกกล้วยไม้มาจัดเป็นช่อๆในรูปแบบต่างๆเช่นหินงอกหินย้อยรวงผึ้งพญานาคกว่า หนึ่งแสน ช่อหรือประมาณ สามพัน ตันเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาถ่ายภาพความประทับใจและชื่นชมกับความสวยงามของกล้วยไม้ไทย โดยการสัญจรจัดงานกล้วยไม้เป็นแนวคิดของกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกกล้วยไม้ใน เก้า จังหวัดทั่วประเทศเพื่อเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกกล้วยไม้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ไม่สามารถขายกล้วยไม้หรือส่งออกไปขายยังต่างประเทศโดยเฉพาะโซนยุโรปได้จึงได้นำกล้วยไม้มาจัดแสดงรวมถึงออกบูธขายพันธุ์กล้วยไม้ภายในงานเพื่อช่วยให้เกษตรกรผู้ปลูกกล้วยไม้มีรายได้ไม่ต้องตัดกล้วยไม้ทิ้งแบบเปล่าประโยชน์
กล้วยไม้ที่เรานำมาจัดเนี่ยก็มาจาก แรงงาน ของชาวสวนนะคะชาวสวนกล้วยไม้ ก็เราอยากให้เขามีรายได้ยิ่งช่วงโควิดเนี่ย รายได้เราก็จะลดลงเนื่องจากส่งออกก็ไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วก็คนจัดงานก็ไม่ค่อยมีก็เลยไม่ได้ค่อยได้ใช้กล้วยไม้ ถ้าเราออกสัญจรจัดงาน ชาวสวนก็จะมีรายได้ เราจะนำกล้วยไม้ของชาวสวนเนี่ยมาจัดโชว์จัดแสดง แล้วก็เอานำมาจำหน่ายแล้วก็โปรโมท สหกรณ์ของเราไปด้วย ชาวสวนก็จะมีผลพลอยได้มีรายได้ จากด้านนี้ด้วย
นอกจากนี้ทางกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกกล้วยไม้ยังได้เปิดอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการขยายพันธุ์การดูแลกล้วยไม้รวมถึงการวางแผนการตลาดทำอย่างไรถึงจะสามารถขายกล้วยไม้ได้ให้กับผู้ที่สนใจภายในงานอีกด้วย สำหรับงานเกษตรสัมพันธ์ปันสุขสู่ชุมชน Special กล้วยไม้บาน แอนด์ Smart farm แอท ราชภัฏลำปางไม่ได้มีแค่อุโมงค์กล้วยไม้เท่านั้นภายในงานยังมีการจัดแสดงนวัตกรรมการปลูกพืชระบบเกษตรแม่นยำเพื่อให้ประชาชนเกษตรกรที่สนใจได้มีมุมมองการทำอาชีพเกษตรกรรมยุค Disruption การให้ความรู้ด้านเกษตรในรูปแบบต่างๆรวมถึงคาราวานสินค้าพืชกินได้ไม้ขายดีบูธสินค้าต่างๆทั้งของกินของใช้รวมถึงพันไม้ดอกไม้ผลต่างๆให้นักท่องเที่ยวได้เลือกกินเลือกซื้อกันอย่างจุใจ โดยงานจะจัดไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้นะคะ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางค่ะสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถมาเที่ยวงานได้นะคะ มาชมความสวยงามของกล้วยไม้ไทย มาสนับสนุนเกษตรกรไทย และเป็นแรงใจให้ขับเคลื่อนไปในช่วงที่มีโรคโควิด สิบเก้า ระบาดแบบนี้ค่ะ